18 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 11 นาฬิกาเศษๆของวันนี้นะครับ พามาชมลักษณะของการที่น้ำโขงพิกัดตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ณ ขณะนี้เริ่มลดลงมาแล้วครับ ที่เห็นนั้นที่วันก่อนนะครับ น้ำก็จะถึงขั้นบันไดขั้นสุดท้ายนั้น แต่ณวันนี้น้ำเริ่มลดหนึ่งขั้นบันไดมาถึงขั้นตรงนี้แล้ว สภาพน้ำก็ยังคงสีเหลืองหรือว่าสีลักษณะแดงๆอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับสภาพของการที่น้ำท่วมสูงสุดเมื่อวานครับ น้ำโขงล้นตลิ่ง วันนี้วันที่ 18 น้ำโขงก็เริ่มลดลงมา แต่ในกรณีที่น้ำลดเนี่ยสภาพน้ำก็ยังคงสูงต่อเนื่องอยู่นะครับ โดยเฉพาะน้ำตามท้องไร่ท้องนานะครับ ท่วมไปทั้งหมดนะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือจุดที่น้ำโขงไหลลงมาจากหนองคายนะครับ มาถึงตรงนี้ เขตตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ เต็มเปี่ยมสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งข้างตรงข้ามนั้นก็จะเป็นเมืองบริคำไซนะครับ แขวงบริคำไซ สปป.ลาว หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทิวทัศน์เป็นของเรา ภูเขาเป็นของลาวนะครับ นี่พิกัดตรงนี้ก็คือตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ใกล้จะถึงเที่ยงขณะนี้ครับ เอาบรรยากาศมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ น้ำโขงเต็มนะครับ ปีนี้ แล้วเราก็ยังคงลุ้นอยู่ว่าสภาพฝนที่จะตกต่อไปนี้นะครับ วันที่ 19 ถึงวันที่ 23 กันยายนนี้ สภาพฝนน้ำจะมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ ฝั่งตรงโน้นที่เรามองไปเห็นนั้นก็คือวัดนะครับของ สปป.ลาวนะครับ ตรงข้ามกับตำบลหอคำนี่ครับ ภูเขาสวยงามมากนะครับ สภาพบรรยากาศในช่วงเช้าๆ ปลายฝนต้นหนาวก็สวยไม่เบานะครับสำหรับที่ตรงนี้เอาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่เรายืนถ่ายภาพนี้ก็จะเป็นวัดหอคำนะครับ ก็จะมีรูปท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ เป็นที่สักการะของผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ อากาศเย็นสบายๆครับ ขณะนี้ลมพัดเฉยๆนะครับ ฝนเมื่อเช้านี่ตกแค่รินๆนะครับ สภาพฝนที่ตำบลหอคำ ดูทางนี้ก็จะเป็นน้ำโขงไหลลงไปสู่อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ไล่ตามลงไปเรื่อยๆ จนถึงนู่นแหละครับ อุบลราชธานีต่อไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ